อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นี่หมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะก็ลบเพิ่งโหลดมาเล่นนะเนี่ย ก็ลบทิ้งมาแล้วก็โหลดมาใหม่เนื่องจากก็คือแบบพื้นที่ผมมันไม่พอไงก็เลยแบบแบบมีคนแบบเรียกร้องว่าอยากจะดูเกม Crisis Action ผมก็เลยแบบโหลดมาเล่นเลยแล้วกันนะ คลิปนี้คือน่าจะแบบยาวๆนะถ้าเกิดคลิปนี้คือมีเสียงรถผ่านแบบดังๆขอโทษกันด้วยแล้วกันนะแต่ค่อยตัดในคลิปแบบนี้เลยอะ <laughs> ขี้เกียจแต่ผมไม่ขี้เกียจเสียงเพลงประกอบแล้วตอนนี้ฮะ ผมก็กะว่าจะลงนะฮะจะลง เลยแล้วกันแต่ขอดองไว้ก่อน <laughs> คลิปนี้คืออาจจะดองไว้นะ นี่คืออ๋อเดี๋ยวกันนะรับของกัน เพิ่งโหลดมาเล่นน่ะ นี่คืออะไรเนี่ย ปืน3วันเนาะ ตัวละครนี้นะตัวละครนี้สวยกว่า แล้วก็ปรับพวกทรงพวกเสียงอันนี้มันปรับมาให้แล้วหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นแบบนั้นนะ ขุมทรัพย์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ <laughs> ไดมอนด์ผมก็มีแค่นี้1,880นะฮะมีอะไรขายมั้งเนี่ย โอ้มีแต่ของแบบกากๆทั้งนั้นเลย โอ้หาห้องเล่นดีกว่าคลิปนี้หาห้องไหนเล่นดีเนี่ย โอ้ถ้าเกิดเข้าไปจะตายแน่นอนเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไบโอโอเคอุ้ยคนโหดกับคนแบบเลเวลประมาณสักกลางๆนะผมจะไม่ดูถูกคนเลเวลน้อยนะเพราะว่าเลเวลน้อยคือก็เล่นโหดนะอย่าไปดูถูกเขานะฮะคนเลเวลน้อยเนี่ยเขาอาจจะมีฝีมือมากกว่าผมก็ได้นะ โอ้มัน3เกมแล้วแต่ก็ไม่ เป็นไรแหละมันยืนอื่นเลยนะอุ้ยอะไรแจ้งเตือนอะไรแจ้งเตือนนะฮะ ใครมันมาทักอะไรแถวนี้ฮะอ๋อพื้นที่เนี่ยพื้นที่จะเต็มแล้วเนี่ย มาถึงก็พื้นที่จะเต็มเลยนะตอนนี้ผมว่าคนนี้ไม่รอดหรอกถึงจู้เองก็ไม่รอดนะ วิ่งไปเลยนายวิ่งไปวิ่งไป <laughs> วิ่งไปเลย ชึบโดดไป ฮึบ ไงต่อไงต่อ แล้วผีเป็นทำอะไรกันเนี่ย ได้ตามตบมันตบมัน และตบมันเลย วิ่งไปตบมัน โอ้โหโดดล่วงใครโดดล่วงมันอ่ะ โอ้โหมันชนะได้ไงเนี่ย ชนะเฉยเลย ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันตบไม่โดนด้วยคนนั้นอะ มาเลยไม่ผมไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว ขายโรตีเหรอเพื่อนฮะ นายขายโรตีเหรอคนเนี้ย บังอย่างเลยฮะ <laughs> ตอนนี้คือโคตรเกรี้ยวกราดเลยผมเนี่ยผม โมโหมากโมโหฮะเข้าเรื่องนี้อะไรทำไมชอบโมโหเนี่ยโปรมันเยอะฮะเกมนี้เลยแบบโมโหเป็นพิเศษ <laughs> น่าจะไม่เกี่ยวกันนะแบบอารมณ์ล้วนๆในเกมนะ โอ้ยอะไรมันกระตุกเนี่ยฮะ มาสิมาสิอุ้ยว่าทำไมมันเล็งคนนั้นน่ะ มาแล้วเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อน ยิงมันก่อนยิงมันก่อนขอแล้วกันเย้ยหวัดดีหวัดดีฮะหวัดดีด้านข้างไม่เห็นหรอ <laughs> เฮ้ยพวกนายไม่เห็นจริงอ่ะ เกือบไปแล้วไงดีนะมันยืนนิ่งอยู่ เกิดไม่นิ่งเรียบร้อย เรียบร้อยถ้าเกิดมันไม่ยืนนิ่งอ่ะ ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยเราไม่ยิงแล้วเปลืองกระสุนนั่นผมลืมซื้อกระสุนไอ้นั่นมาเลยว่ะ คอยตาหน้าละกันถ้าเกิดผมยังไม่ลืมนะกระสุนไบโออ่ะใช้ diamond ซื้อใช้เพชรซื้ออ่ะ โอเคฮะรอไปรอต่อไปแล้วกันไม่ลงละ3เกมที่3เกมนี้ นั่นไงฮะวงแตกแน่นอนเลยงานนี้วงแตกแน่นอนเลยชึบชึบเอาล่วงไม่นะเพื่อน ใช่มาแล้วไงด้านหลังเข้า เอาตัวดีกว่าตัวเนิร์ดดีกว่า5 diamond เช่ามาได้กันนะเช่ามาเลย เฮ้ยลงล่างแล้วว่ะลงล่างแล้วว่ะฮึบฮึบฮึบชึบพุยพุยทางนี้ อีกหนึ่งคนตรงนี้เพื่อนโดนไปหนึ่งทีซี่2ที3ที4ทีเรียบร้อย <laughs> นะฮะผีโคตรเยอะตรงเนี้ย จบเกมไปนะฮะเกมจบโคตรไวเลย ต่อกันยาวๆให้คลิปนี้ เนื่องจากไม่ได้เล่นตั้งนานเลยฮะ Crisis Action ถ้าเกิดใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดไลค์ขึ้นประมาณสัก เอาสักกี่ไลค์เดียวคลิปนี้ สัก20กว่าๆดีกว่าไหมสักประมาณเกือบจะ30แต่ถ้าเกิดเกือบ30ผมจะเล่นต่อถ้าเกิดไม่ได้ไลค์ประมาณสักเกิน30ผมจะไม่เล่นต่อแล้วกันนะมา โอเคครับตอนนี้เลยแล้วกัน เห็นคนแบบ ชอบดูกันนะเกม Crysis ผมก็เบื่อไง มันเบื่อมากอะ่ะเฮ้ยมีปืนอะไรขายเนี่ย อุ้ยปืนพกอะไรเนี่ย อุ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วนั่นมันอยู่ไหนวะไอ้ร้านไอ้นั่นน่ะ ไอ้กระสุนน่ะกระสุนเมื่อกี้ ammo อันนี้ปะไม่ใช่นี่ระเบิด อันนี้เปล่าเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยผมลืมแล้วมันคืออะไรวะ มันคืออันไหนวะเนี่ย เอ้ากดอะไรเนี่ย มันคือนี่ปะ ด้านล่างอื่นๆหรือเปล่า อื่นๆแล้วก็ Bio Magazine เปล่า ซื้อดีไม่ได้จะส่งให้ใครนะฮะ แล้วก็แค่นี้แหละ Bio Magazine นะก็ส่วน Bio แล้วกัน ถ้าเราจะเล่นในโหมด Bio ไง นี่ห้องนี้ห้องนี้มันเยอะเกินไปเพราะว่ามันเติมเกมมันเล่นไปแล้วแหละมั้ง นี่แหละคนน้อยๆแหละเฮ้ยด่านนี้เหรอ จัดไปเพื่อน เอ้ย Bio Lab ไม่เอาด่านนี้แหละเอ้ยไม่เอาไม่เอา Bio Lab มามันไม่มันนะ Bio Lab ไม่เอาอะผมออกแล้วกันนะ Bio Lab ผมไม่ชอบอะ Bio Lab อะ มันเล่นยากอะโอ้โหไม่มีใครเลยเหรอ โอ้ ห้องนี้ก็ได้ โอเคฮะ มา เกมเริ่มไปกี่เกมแล้ววะเนี่ย โอ้โหจบ <laughs> จะจบอีกแล้วเหรอ ไม่นะเพื่อนกระสุน200กว่า ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนแล้วกัน ฮึบโดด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 หลังว่าไม่ใช่นะ คนโคตรเยอะบนนั้น เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนขออยู่ด้วยคนสิพวกนาย เรากลัวผี มาแล้วเรามาแล้วเพื่อน ปลอดภัยนะเรามีปืนนี่บูท่อนะ คนโอ้คนโคตรเยอะบนนี้ คนเยอะมากๆงั้นใครมันประจำตำแหน่งเคลียร์ประจำตำแหน่งเคลียร์ประจำตำแหน่งวะเนี่ย เฮ้ยแล้วผีมันไปไหนอะเพื่อน ผีมันหายไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะผีเนี่ย คนนี้ก็ทำอะไรเนี่ย เอ้ยผีมันอยู่ไหนอะเพื่อน ตามล่าหาผีกันเปล่า ผมไม่ได้ยินเสียงนะผมแบบเล่นแบบไม่ได้ยินเสียงเลยอะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ยืนนิ่งหนึ่งคนตรงนี้เหรอ มีคนยืนนิ่งอยู่วะตรงนี้ ยืนนิ่งหนึ่งคน ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าฮึบ มาปะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาสิมาสิมาสิเพื่อนมาสิ มาสิมาสิ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ทำไมคนอึดเลยวะ อึดมากเฮ้ยเฮ้ยโดนแน่นอนโดนแน่นอนผมเนี่ยโดนแน่นอนนั่นไงว่าแล้วต้องโดนนะฮะ เรียบร้อยเลยโดนนะ เอ้ยเอาพลาดอีกโดดพลาด โดดพลาด เราเองเพื่อนฮึบ ฮึบฮึบ ไม่ได้อะ มันไม่ได้เลยเพื่อน ไปดีกว่า ลองหนหนีก่อนแล้วกัน เราจะไป เก็บเลือดก่อนแล้วกันเพื่อน ฮึบเอาไม่ได้เลือดอีก เราจะตบคนได้ปะเนี่ย อีก1 นาทีแล้วอะตอนเนี้ย ฮึบ โอ้โหไม่ได้โอ้โหไม่ได้ว่ะ ได้ปะไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลย เอ้ยจะตายแล้ว จะ <laughs> ตายแล้ว ฮึบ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  นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยสิงานนี้นะฮะ เรียบร้อยเลยคนที่ตำบลก็โดนตบไปแล้ว ฮึบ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  เรียบร้อยอีกแล้วตรงนี้วงแตกวงแตกนะฮะวงแตก เอ้ยสองคนน่ะ หนึ่งคนเรียบร้อย แตกหมดตี้นะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเพื่อนไม่รอดหรอก บอกเลยนะฮะไม่รอดไม่รอดแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ 46% ละ โอเคฮะอะไรมันแจ้งเตือนนักหนานะฮะ ผมอัดตอนนี้แหละจะ3 โมงแล้ว อีกดีกว่ามันทำไมมันแค่หนึ่งตาเกมละหนึ่งตาเองเหรอ โหมันสั้นเกินไปไหมเนี่ย สั้นมากๆนะฮะณจุดๆนี้ เราต้องต่อกันอีกสิห้องเดิมนี่แหละ มาเลยพวกนาย เวิร์ดีกว่าคุยเวิร์ดีกว่า มีคนไทยปะเนี่ย มีคนไทย <laughs> ทักเป็นภาษาไทยกับเผื่อมีคนไทย แบบรู้จัก นะฮะ ดีครับมีปะมีคนไทยรู้จักผมปะ <coughs> เอ้ยเสียงเป็นอะไรแหบเนี่ย Joy Bio Creator นะ กดสิกด ไม่กดเราเตะ <laughs> ไม่กดเราเตะออก มา3 2คนนี่แหละวะ โอเคฮะมา เอาปืนนี่ละกันไม่ค่อยได้ยิงเลยปืนนะ ไปโอ้ยผมมาเกิดด้านบนเลยวะ ไปฮะไปฮะ let's go let's go เลยเพื่อน เฮ้ยแต่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ล่วงอีกแล้ว นั่นไงตัวนี้ละกัน ปึ๊บเข้าให้ อุ้ยติดแต่ก่อนนะ โหมันไม่ได้ละ มันไม่ได้แล้วนะฮะไปหาคนอื่นดีกว่า หาคนอื่นดีกว่าไปหาเพื่อนดีกว่า คนอื่นคนอื่นคนอื่น ตรงนี้หรือเปล่าแอบเปล่าเปล่า ไม่แอบนะ ไม่มีการแอบนะฮะ แล้วทางนี้ล่ะ โหอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่ว่า โถ่เว้ย แต่แป๊บนึงนะ มันกดไม่ติดอะ ชึบชึบทำไมถึงรู้อะเพื่อนฮึทำไมถึงรู้แล้วทำไมถึงยิงก่อนแล้วเหมือนรู้อะ เหมือนรู้ว่าบอกเลยไม่ต้องหลอกเพื่อนในคนนั้นน่ะใครมันปาระเบิดแสง หืม เดี๋ยวก่อนนะ ด้านบนหรือเปล่า ตรงนู้นหรือเปล่าตรงนั้นเพื่อนเรานี่หว่า จะต้องหาดูฮะ ตรงนู้นปะ มันวิ่งหนีอ่ะ มันวิ่งแอบหรือเปล่าเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วนี่ไงย่อใส่ย่อใส่อย่าแอบพี่น้อง <laughs> อย่ามาแอบให้เนียนหรอกนะฮะถึงผมจะไม่ได้นานแล้วผมก็รู้นะเกมนี้ผมเล่นมาตั้งนานแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย Leon NS อะไรสักอย่าง NS นำท้ายเหรอ คนไทยปะเนี่ย น่าจะไม่ใช่มั้ง ไม่ได้เป็นก็ดีอยู่แล้ว เอ้าทำไมผมเป็นน่ะ ตอนนั้นมันก็บอกว่ายังไม่ได้นี่หว่า งงเลย อ๋อผมโดนตบเหรอโดนตบตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> โดนตบตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แม่งน้ำลายเต็มปากเลย นะฮะ โอ้โห จัดการเลยเพื่อนเฮ้ยคนนี้เล่นโหดวะ ไอ้นี่มันรอดได้ไงเนี่ย คือใครยิงหลังวะเนี่ย ใครยิงหลัง เจอแล้ว ด้านบนนะด้านบน เพื่อนเราไล่ไปตบแล้วตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะ ตามมาเลยเพื่อนตามมาเลย เอามาหายไปไหนอะเพื่อน เอ้าหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับไม่เนียนหรอกพวกนายอะ ตรงไหนเนี่ยเอ้าเรียบร้อยนะฮะเอาคนนี้ดีกว่า มันไม่เนียนนะเพื่อนเมื่อกี้นะ โอเคผมแบบอยากจะได้ยิงแต่ยังไม่ได้ยิงเลยนะเนี่ยได้แต่โดนตบอย่างเดียวฮะ ปาระเบิดแสงเปล่าไม่ใช่ระเบิดธรรมดานี่แหละนะฮะ ว่าจะเป็นระเบิดแสงซะอีกนะ ตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมันชอบโดดพลาดทุกทีเลยเนี่ย หลังเป็นปะ นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยทำไม นายเข้าไปเลยนายนายเข้าไปนู่นเลยนาย นายเข้าไปเลย อย่ามาหาเรานายนายไปนู่นแหละ นายเข้าไปนู่นดีกว่านะ เราไม่ต้อนรับพวกนายนะฮะระเบิดไปกิน ตูม เฮ้ยมันกระตุกอะไรเนี่ย ยิงก่อนยิงก่อนขอได้ยิงก่อนดิ รอแย่งเพื่อนแล้วกันนะ ให้เพื่อนเรายิงไปฮะ รอรัดเพื่อน ไม่ได้โขนไปตรงนู้นน่ะ กระสุนมีปะแถวนี้ นี่ไง โหลดดิ้งก่อน ชึบ แล้วก็เก็บแล้วก็ขึ้น รีบเก็บรีบขึ้นอ่ะโดน <laughs> โดนไอ้เสียบนี่สับไปแล้ว สับหน้าแตกเลย เฮ้ยมันโดดยากจังอะตรงเนี้ย เป็นอะไรเนี่ยผมโดดไม่ค่อยขึ้นเลย ขึ้นสักที ปลอดภัยแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะแม่งคนนี้ไปสับเลยอะเนี่ยคนเนี้ย ไอคนที่มันแอบผมตรงนู้นนี่หว่า <laughs> จำได้นะฮะ <laughs> จำได้เลยหวัดดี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 ดี มีใครมั่งเนี่ยห้องนี้ฮะประมาณนี้ฮะถ้าเกิดใครเล่นด้วยก็คอมเมนต์มาแล้วกันนี่ ผีเกิดมาแล้ว ด้านล่างเพื่อนด้านล่างเพื่อนล่างเพื่อนล่างผีมาแล้วผีนู่น ผีอยู่ตรงนู้น เอาระเบิดดักตรงนี้แล้วกันนะ ตูมไม่โดนเลยนะ ไม่โดนนะ นั่นโดนตบไปแล้วเพื่อนระวังระวัง ระวังนะระวังนะ เดี๋ยวขยับไปเพื่อนมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเราล่วง อีกตัวนึงอะ รีบขึ้นมาสิ อะไรเนี่ย Dark Fox ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนรู้จักว่าคนนี้รู้จักเหรอ แต่ก่อนนะ กะจะตอบเลยโดนตบแล้วโดนตบว่าไวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิเราจะตอบแชทเนี่ยเราจะตอบแชท เราจะตอบแชทแต่ก่อนนะอย่าเพิ่งยิงนะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เฮ้ยก็เราจะตอบแชทแต่โดนตบแล้ว เอ้ยคนนี้อ่ะคนนี้ทำอะไรอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไล่ตบมาเลยเพื่อนเอ้ยดักน่ะเรียบร้อยมีการย่อเลยนะ อะไรเนี่ย ผม FC ฮะโอเคฮะขอบคุณมากๆนะผมไหม JFC ด้วย เฮ้ยแต่เขาไม่รู้ว่าผมอัดคลิปว่าแต่ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าผมอัดนะผมจะแบบ <laughs> เงียบๆไว้แล้วกันเดี๋ยว คอยให้เขามาดูคลิปนี้เองแล้วกัน นะฮะ เฮ้ยหลังป่ะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะนึกว่าหลังเป็น ไปเลยเพื่อนเร็วเข้ารีบมา รีบมาเร็วรีบมาเอาใครโดดลงเนี่ย ปืนเดท เดทนะปืนเดท ใครเป็นผีอะผมไม่ได้ยินเสียงนะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีนายอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่าเพิ่งไปไทยรัฐ <laughs> เราได้อะเพื่อนเอาคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะไรเนี่ย เคยดูคลิป อ๋อเคยดูคลิปเขาโหทำไมตัวหนังสือมันอ่านยากกว่าตัวเล็กเล็กจิ๋วเลย เล็กเอา ขึ้นมาเลยเฮ้ยทำไมมัน <laughs> อะไรกันเนี่ย what the นะฮะ what the ทำไมมันยิงไม่โดน ทำไมมันยิงไม่โดนมันตะกี้เนี้ย หวัดดีนาย เอาลงมาก็โดนดินั่นไงเรียบร้อยโดนตบไปแล้ว โอ้ยมันทำไมผมยิงมันไม่โดนเลยตะกี้เนี้ยปืนเดท คนนี้ป่ะ FC ผมอะ เอ้ยเสียยิงเรานะยิงเรานะ ยิงเรานะเราไม่ได้ตบนายอ่ะเรียบร้อยแล้วโดนตบไปแล้ว เฮ้ยคนนี้ก็คนไทยเนี่ย ลีออนเอสแคนเนดีป่ะนะฮะ ลีออน NS นะฮะ ไปแอบตรงไหนกันเนี่ย ไม่ใช่นะ เอ้าโดนตบแล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ อะไรเนี่ยคลิปล่าสุดรีวิวเข็มขัด <laughs> ที่ผมรีวิวนี่หว่า จิ้งจอกแห่งความมืด เกมสุดท้ายแล้วเพื่อนเราก็จะไปแล้วนะเกมนี้พอแล้วนะ เราก็จะไปแล้วนะเพื่อน ตรงเนี้ยผมโดดไม่ได้ <laughs> โดดไม่ได้อีกแก โอ้ผีมันตบแน่นอน เฮ้ยผมเจอแล้วอย่าเพิ่งมานะเพื่อน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ย ลงไปฮึบฮึบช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 ึบ กัน เฮ้ยเดี๋ยวกันนะด้านบน เฮ้ยด้านบนเป็นผีนี่วะ ใครมีประสาทมันเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คนนะเพื่อนมนุษย์น่ะ ไวไวมาก ผม <laughs> ว่าผมไม่ได้ทำอะไรแล้วแหละตอนนี้ฮะ ผมว่าผมน่าจะเดินวิ่งเล่นแหละ ผมวิ่งเล่นอะไรกันนะตรงนั้นอ่ะมีป่ะเพื่อน หน้ามันจะนะเพราะมันเดินหนีไป โอ้หาคนไม่เจออ่ะ อยู่ไหนกัน ไม่เจอนะพวกนายเจอกันเปล่า เอ้าโดนตบไปแล้วไปแอบตรงไหนวะเนี่ยผมมองไม่เห็นนะฮะ โอเคอะไรเนี่ย โอเคฮะเรียบร้อย จบเกมกันเลยนะฮะ รอ loading ก่อน ให้รู้ว่าผมจะเล่นอีกตาหนึ่งวะจัดไปอีกตาดีกว่าวะ ให้ผมว่าเอาอีกตาดีกว่าวะเนี่ย ผมจะหาห้องอื่นนะห้องอื่นแล้วกันด่านนี้ผมแบบโดดไม่ค่อยถนัดอะ มันต้องไอ้ด่านนั้นอะ แต่นี่คือผมเล่นไม่ถนัดเลยอะนะฮะผมออกแล้วบ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยเนี่ยมันต้องนี่มันต้องด่านนี้มันถึงจะยิงได้มันๆนะฮะ ผมชอบด่านแคบๆอะ ผมไม่ชอบด่านโล่งๆแบบด่านแบบเยอะๆอะผมไม่ชอบอะเป็นไงก็ไม่รู้อะผมเล่นไม่ถนัดเลยอะ โอเคฮะมาห้องใหม่แล้วกันไอ้คนนี้ใช้ปืน ME นะฮะปืนไฟนะฮะผมเล่นอีกตานึงฮะตานี้คือตาสุดท้ายแล้วนะผมจะปิดคลิปแล้ว ตอนนี้คือมีเสียงรบกวนเยอะนะที่บ้านขอโทษกันด้วยกันนะพูดอีกแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกไม่ใช่ <laughs> มันไม่ค่อยงัดนะแถวบ้านผมเนี่ย ผมก็แบบอยากได้ห้องเก็บเสียงแต่ว่าเนื่องจากคือแบบมันไม่มีงบไงงบไม่พอแล้วก็ผมก็เปิดเสียงเกมโคตรดังเลย <laughs> เนื่องจากคือผมอยากให้มันดังๆให้กลบเสียงรบกวนนะฮะแต่ผมจะพูดแบบดังๆแล้วกันตอนนี้คือผมพูดแบบโคตรดังอ่ะดังมากๆครับแบบลั่นลั่นบ้านเลย ปืนไทยลั่นกับปืนอะไร ปืนยืนนี่ผีตัวอีกคนหนึ่งอ่ะ ไปทำอะไรเนี่ย บัสแอร์เนี่ย AIR ทำอะไรของนายเนี่ย คลิปนี้คือน่าจะประมาณสัก20กว่าๆถึง30แน่นอนเลย <laughs> ยาวๆไหมคลิปนี้เกม Crisis Action พื้นที่ในการ SD ผมมีเยอะไง ดูกันยาวๆนะเพราะว่านานๆทีผมจะเล่นแล้วกัน Crisis เนี่ยผมเบื่อมากแต่ว่าคนดูคือชอบ <laughs> คนดูแบบชอบให้ผมเล่นนะแต่ว่าผมตัวผมเองแหละเบื่อ แบบสุดๆเลยอะนะฮะแบบโคตรจะน่าเบื่อ มันแบบไม่ค่อยจะมีด่านเนี่ยถ้าเกิดมันมีด่านไบโอนะถ้าเกิด GM อ่ะถ้าเกิด GM คุณฟังภาษาผมรู้เรื่องอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดมีด่านอื่นนะผมจะแบบผมจะแบบอวยเลยอ่ะมันมีแค่ด่านพวกนี้มันน่าเบื่อแล้วว่ามันมีด่านเดิมๆว่าช่วยอัปเดตด่านใหม่ๆให้ได้หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าเกิดมีด่านแบบมีด่านไบโอใหม่มา มันจะได้ดีๆไง แบบจะได้แบบมีด่านใหม่ๆให้รับชมอะไรแบบนี้นะฮะ ด่านไหมครับก็เอาเปรียบเกินไปอ่ะมันเอาเปรียบผีเกินไปอ่ะเข้าใจไหมมันไม่มีความ balance เลยอ่ะ นะฮะเหงื่อผมเริ่มออกแล้วเริ่มสัมผัสหน้าจอไม่ติดแล้วเนี่ย โอ้เหงื่อออกอ่ะร้อนนะอากาศช่วงนี้คือร้อนมากประเทศไทยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้นะร้อน ร้อนแบบจัดๆเลยอ่ะ นะฮะหลังปะเนี่ย ไม่ใช่นะ โอเคฮะใครเป็นอ่ะผีอ่ะ อ๋อตรงนู้นไง ตรงนู้นผีกันนะ เรือไปกินด้วยแหละลิ้นพันกันตูม ใครทิ้งปืนอะไรเนี่ยฟอสเหรอปืนฟอส ไลเซอร์ไปเนี่ยไม่ใช่นะ ยิงมาเลยยิงมันยิงมันปืนพกแล้วกันเราช่วยทำ damage ก่อน เราจะได้แต้มไงถ้าเกิดทำ damage ให้ทีมอะ เฮ้ยมันเข้าไปในคุกแล้ว คนในคุกมีคนเปล่าในนั้นอ่ะไม่น่าจะมีมั้ง ผมไม่ลงไปแล้วกันผมกลัวมันดัก ระวังดักนะเพื่อน ดักเปล่า มันไม่ดักนะ มันก็แบบ เอ้ามันตบทะลุใครมาเนี่ยฮะ โอ้โหแม่ง <laughs> โอ้ my god โอ้ my god เดินช้าตัวละครเดินช้ามากเฮ้ยติด ใครโดนตบกันเนี่ย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วถอยไปถอยไป โอ้โหเฮ้ยมากันละเฮ้ยชึบชึบชึบยิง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 มาเลยยิงมาเลยเฮ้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 ย ระวังนะเพื่อน reloading อยู่ reloading ดู reload อยู่ ได้คิวได้คิว ได้คิวมีใครยืนย่อเนี่ยฮะหลังมาแล้ว ตรงนี้ไง ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งเลยพวกนาย ใครมาทิ้งปืนเนี่ย เฮ้ยเราไม่เล่นนะเพื่อนเราขอเล่นให้กระสุนหมดก่อนได้หรือเปล่า ฮะ เอามาแล้วมาแล้วเอา อือหือ อือหือ อือหือรัวๆเลย โดนยิงก็ปิวเลยกันนั่นแหละ เฮ้ย ไม่อย่ามา อย่ามาอย่ามากันเฮือโดนตบเลย ไม่นะเพื่อนอ้าวฮีโร่เกิดแล้วด้านล่างครับระวังนะฮีโร่มันเกิดด้านล่าง ไหนไหนนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงฮะนี่ไงฮะ ฮึบฮึบฮึบชึบชึบ ชึบชึบชึบตรงนี้ตรงนี้นี่ฮึบฮึบฮึบตบตบตบไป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 โดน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 อยู่โดนอยู่โดนอยู่ ฮึบโดนอีกหนึ่งทีแล้วอีกหนึ่งจึกแล้ว นะฮะอีกหนึ่งจึกแล้ว ล่วงเหรอล่วงล่วงล่วงเหรอล่วงเหรอชึบชึบ ชึบดักทางนี้ ฮึบนั่นโดนตบเลย <laughs> โดนแย่งเลย โอ้ โอ้ทำไมนายขี้แย่งจังเลยอ่ะ ฮึบ มีคนเข้ามาหนึ่งคนฮะตอนนี้ มา7 วิ โอ้คนโคตรเยอะเลยบนเนี้ย2 1ปื๊บเขาให้ใครเป็นอ่ะหลังปะเนี่ย หลังปะเนี่ยให้ระเบิด flare สวยไหมสวยมาก นู่นตรงนู้นนู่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 นตรงนู้นตรงนู้น ปาระเบิดดักหน้า เอามันไม่ทำมาตรงนี้นี่หว่าไปตรงนู้นนี่หว่า เฮ้ยด้านล่าง แล้ววิ่งวนอะไรกันนะ ตัวสับสนอะไรกับชีวิตปะเนี่ยผีตัวเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะเอาวะเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะเอาวะเนี่ยมันจะเอาเฮ้ย ยิงมันก่อนเพื่อนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยยิงก่อนดีนะ ยิงก่อนเพื่อน เอาล่วง แต่เพื่อนเนี้ยเดินล่วงเฉยเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยหลัง ใช่ปะฮึบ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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยมันไม่เห็นผม ขึ้นบนเลยแล้วกันอย่าเพิ่งมาเฮ้ย ทำไมมันยิงไม่โดนวะเนี่ย โอ้โหมันยิงไม่โดนนะ ไม่เลยไม่เลย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฮะตรงนี้ไม่ได้เลย รอ skill ก่อน เอาโดนตบไปแล้ว ฮึบเรียบร้อย ในนี้ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรกัน ทำอะไรกัน นะฮะ ฮีโร่ตรงนู้น ฮึบชึบตบตบไปดิตบไปดิตบไปดิตบเลยนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเพื่อน บนเหรอจุกเหรอ นั่นไงจุกจริงด้วยฮะจุกจริงด้วยจุกติดด้วยนะ จุกติดจุกติดจุกติด จุกติดนะฮะ เอาดิสับเลยตบมาเลย ฮึบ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 นี้เอาไม่ได้คิวแก ไม่ โอ้ โอเคไปฮะไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย ไปไปไป7 วิฮะ คนนี้มายืนค้างเลยเนี่ย3 2 1 0ป้าบเขาให้หลังเป้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ด้านล่างนู่นไง ด้านล่างเป็น ด้านล่างเป็นผี ระเบิดไปกินด้านบน ตุ้ม ไม่ได้ฮะ เอาตัวฟรีดีกว่า เอาตัวฟรีดีกว่า โอ้โห sniper ไอคนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้าใครโดนตบอ่ะโอ้ยตรงนี้ไง ได้1 kill ลงไปเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย จ้า หลัง มาเลยมาเลยเพื่อน นายตบนายมาตบเราดีกว่ามาผมไม่อยากเป็นฮีโร่ไงตบเราเลย <laughs> ขี้เกียจเป็นแล้ว ตบคนดีกว่ามันกว่าเยอะ นั่นแหละ ตบคนดีกว่ามันกว่าเยอะ ฮึบชึบ ชึบชึบ โอ้โหไม่ได้เลยวะ เออนายตบไปเลยปะขี้เกียจวิ่งไล่มาแล้วเอ้ามาพอดีเลยมาพอดีเอาได้คิวด้วย เจ๋งไปเลย <laughs> นะฮะจบเกมเย่เย่ แม่งมือผมไปโดนตั้งหลายรอบเลยมันอาจได้ยินเสียงแบบสุดๆนะฮะ แล้วใครจุดอะไรตุมตามตุมตามมาจุดประทัดไล่นกกันหรือไงนะฮะเพราะนกลงนานะลงนากินข้าวกันเต็มเลยฮะ โอเคมา ผมจะได้กี่คิวเนี่ย เฮ้ยได้ MVP ด้วย44คิวจัดว่าเด็ดนะฮะโอเค ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันบ๊ายบาย